วันนี้เกษตรกรของเราเนี่ยนะครับ ถ้าฉีดยาป้องกันแมลงแล้วนะครับก็ต้องฉีดยาบำรุงไปด้วยได้เลยนะครับ ซึ่งของเราสามารถใช้ร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาคุมหญ้านะฮะหรือว่ายาป้องกันแมลงนะครับ อันนี้นาข้าวเนี่ย พอเขาหลังจากให้ปุ๋ยแล้วเนี่ยครับเขาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าห้าหกวันเขาจะต้องฉีดยาป้องกันแมลงแล้วครับพอหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วสองวันถึงสามวันนะครับนะพอข้าวเริ่มงามใบเริ่มดีแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นวิถีชาวบ้านเลย เขาจะต้องฉีดยาป้องกันเพลี้ยนะฮะพูดตรงๆเลยคือบ้านๆเลยนะครับ คือยาป้องกันเพลี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นท้องทุ่งนะครับ จะให้ดูนะครับช่างกล้องเราให้ดูนะครับ ท้องทุ่งรอบๆนี่คือก่อนฉีดนะครับนะฮะก่อนฉีดแต่นาแปลงนี้มีปัญหาอยู่นะครับ อย่างที่ให้เห็นนะครับนะฮะให้เห็นนะครับหญ้าขึ้นเยอะมากนะครับนะฮะนี่ตอนนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าโดยทำให้เกิดปัญหาการชะงักงัน การเจริญเติบโตก็จะทำให้ชะงักงันลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากได้ใช้ยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะฮะนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าต่อไปหลังจากที่ฉีดของเราแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามนะฮะวันนี้วันที่สิบสามวันนี้วันที่สิบสามธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับนะฮะก็ที่ตำบลบ้านม้าอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หมู่หกนะฮะ
เอาไป
อ่ะ
ตีตีตีโฆษณาได้เลย
<laughs> นี่ครับไอนะครับตัว iMac ของเรานะครับผงเพิ่มประสิทธิภาพของ iMac นะฮะให้เห็นเลยวันนั้นเราทำกันตรงนี้เนาะนะวันที่เจ็ดอ่าวันที่เจ็ดเนี่ยครับฉีดไปช่วงหนึ่งนะฮะเห็นชัดเลยครับ
อ่า
ข้าวงามสวยไหมสวยไหมเนี่ยฮะนี่เจ้าของนา คนที่ฉีดวันนั้นดูเลยครับ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
วันนี้วันนี้หล่อขึ้นละ
ใช่ไหม
วันนี้ลองมาวันนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม
วันนี้ใส่เสื้อแดง
นะฮะแล้วมาดูนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่ทดลองตั้งแต่วันที่เจ็ด
ลอง
ให้คุณดูนี่เลยครับ นี่ครับ
ไส้เดือน
ขี้ไส้เดือนนะครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะขี้ไส้เดือนนะฮะเนี่ย แล้วก็นาที่แดงๆนะท่านอบต
ใช่
นะฮะแต่ตอนนี้เป็นไงครับ มองไม่เห็นแล้วนะ
ก็ ใช่
ตัว
ก็เขียวขึ้นมาทันตาเห็น
เขียวขึ้นมาทันตาเห็นเลยใช่จากวันที่เจ็ดแต่ตรงโน้นนะวันที่สิบสามแค่ห้าห้า
ห้าวันเองเนาะ ตรงนู้นอ๋อตรงนู้น ตรงนู้น
ห้าวัน
วันเองนะ
ห้าวัน
ห้าวันหกวัน
ห้าวันที่ก็มองไม่เห็นไอ้ที่
ไม่แดงแล้วไม่เห็นเหรอ
ที่ไม่แดงแล้วที่แดงๆแทบไม่มีแล้ว
ที่เราทดลองก็คือตรงนี้เพราะมันเราฉีดยาหญ้าไว้วันนั้น
ใช่ฉีดยาหญ้าแล้วมันกระทบนะฮะ
มันอ่านแน่นอนฉีดยาหญ้ายังไงก็อ่าน
ครับ ครับ แล้วตอนนี้โอเคนะ พอใจนะ
ใช่ใช้ได้แล้วล่ะ
ใจได้แล้วนะนะฮะ
ใครๆมาก็บอกใช้ได้แล้ว
ครับ
ผ่านผ่าน
ผ่าน
เขาบอกว่าผ่าน
นะฮะ